สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีแทรกเตอร์ L4708 นะครับ อยากอัปเดตแขนก้ามปูด้านหลังเป็นแบบรุ่น L5018 ที่ใช้งานให้คงทนยิ่งขึ้น คลิปนี้มีคำตอบไปดูพี่ช่างเขาเปลี่ยนกันเลยครับทำ
นี่ครับหลังจากการอัปเดตเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ที่เรา47นะครับ ใครอยากอัปเดตอะไหล่แท้คูโบต้านะครับ ได้เลยนะครับ แขนยกซ้ายขวา เพราะ ของแท้ไม่แพงเด้อ ของแท้ประมาณพัน หน่อยๆ แต่ของเทียม2,000กว่าเด้อ นี่เลยนะครับพ่อเขาจะอัปเดตเป็นแบบก้ามปู จาก47เป็น50ของแท้คูโบต้านะครับเนี่ย 1,150นะครับ ตัวนี้ของแท้เลย แต่ของปลอมนี่ราคา2,000กว่านะครับ อย่าลืมนะครับอะไหล่แท้คูโบต้าถูกแล้วเด้อพี่น้อง
เลงในเลงแข็งเก่าเลย
สุดยอด แก้วออกแล้วด้านซ้าย ใส่ด้านซ้ายเข้าไปครับ โอ้โห ง่ายๆครับเรียบร้อยอัปเกรด ลง
ลงเลย
แก้วอัปเดตเรียบร้อย
ขยับรถหน่อย
นี่ก็อัปเดตเรียบร้อยนะครับ ทั้งแขนซ้ายและขวานะครับ อัปเดตจาก L47 เป็นของ L50 นะครับ เราจะซื้อเฉพาะด้านขวานะครับของ L50 มา2ชิ้น นะครับ จากนั้นก็ใส่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากอัปเดตนะครับ ติดต่อที่คูโบต้าของแท้ได้เลยนะครับ ของแท้นี่ถูกมากนะครับ ของเทียบนี่ 2,000 กว่านะครับ ของแท้1,100นิดๆนะครับ รหัสอะไรที่ใช้นะครับ TC 83234610นะครับ แขนข้อต่อ ตัวนี้ใช้ด้านขวานะครับ2ชิ้นนะครับซื้อของรุ่น L50 มาได้เลยนะครับ